สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน สวัสดีตอนเช้าๆนะคะวันนี้ตั้งแต่เช้าๆนะคะ สาวดำพารวยค่ะ พบปะเจอเจอกันกับแฟนคลับวันนี้ก็คือวันที่สิบนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่งมาจนมาถึงวันที่สิบ หลายๆช่องก็จะมีคลิปมากมายก่ายกองนะคะ แต่ของสาวดำก็บอกทุกๆท่านไว้แล้วว่าจะไม่มีคลิปมากมายนะคะ ค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะเมื่อคืนนี้ ก็ พระ พระน้องนะคะ พระอาจารย์ค่ะท่านก็ไปลงทำตามที่พ่อยาพ่อปู่อุปฮาดราชวงศ์ นะคะที่ท่าน ได้มา สื่อสาร ให้กับ พระอาจารย์นะคะ ก็คือร่างพ่อปู่ศรีสุโธนั่นแหละค่ะ ท่าน บอกว่าท่านไปคุย กับญาพ่อปู่อุปฮาดราชวงศ์ซึ่งเป็นญาพ่อปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ ประจำหมู่บ้านละหานนาตำบลละหานนาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น ซึ่งในเขตนี้ก็ต้องเคารพนับถือญาพ่อปู่ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะคะ สาวดำพารวยก็เป็นลูกหลานของท่าน นะคะ ท่านก็มาบอกว่า ท่านจะให้เลขหวยใหญ่ เป็นครั้งแรก ท่านบอกว่าท่านจะร่วม สร้างบุญท่านอยากได้บุญ อยากได้บุญ ท่านมาสื่อสารว่าให้พระน้อง ไปเอาที่ท่านในเวลาสองทุ่ม ซึ่งพระน้องท่านก็ บอกสาวดำแต่สาวดำก็ ไม่ไม่เข้าใจเขาคือไม่เข้าใจว่า ท่านมาบอกสองทุ่มท่านพูดเล่นหรือพูดจริงสาวดำก็ไม่รู้เนาะ ก็เสร็จแล้ว พระน้องมาบอกอีกว่าโยมพี่ จัดจัดเอ่อจัดขันครูอะไรขันครูเสร็จหรือยัง เอ้า สาวดำก็ถึงนึกได้ว่าเอ้า ท่าน จะไปสองทุ่มจริงเหรอเอ้าก็ก็ญาพ่อปู่ท่านมาสื่อสารมาบอกให้ไปเอา ก็เลยรีบจัดขันครูจัดโน่นจัดนี่ด้วยความที่ไม่ชำนาญเนาะ สาวดำก็ไม่ชำนาญจัดขันครู ค่ะเพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ โอ้ยมีมีหลายอย่างค่ะแต่ถ้าเป็นลูกศิษย์ท่าน ที่อยู่ที่วัดถ้ำนาคาน่ะ เขาก็จะเก่งนะคะ ทำขันครูทำ ว่าว่ามีอะไรกี่อย่างกี่อย่างเนี่ยนะคะเขาจะทำเป็นนะคนแถวโน้นนะเนาะเพราะว่าเขาเคยเขาเคยทำประจำไงคะ แต่ว่าแถวทางเขตนี้เขาจะไม่ค่อยได้รู้จักทำขันครูที่จะไปลงทำเอาหวยนะคะเพราะมีเยอะหลายอย่างมากนะคะ สาวดำก็ มะพร้าวก็ไม่มีไปหาที่ไหนแล้วก็มะมะพร้าวมันไม่ได้คือทางทางนี้เขาไม่เคยอะเนาะ สาวดำก็ บอกท่านแต่ท่านบอกว่าไม่เป็นไรญาพ่อปู่บอกว่าไม่ต้องเอาอะไรมาก ก็ไปกันค่ะท่านผู้ชมอันนี้สาเหตุที่เล่าให้ท่านฟังท่านจะได้รู้ อ่าจะได้รู้ความเป็นมานะคะก็ต้องรู้นิสัยสาวดำอยู่แล้วว่าสาวดำต้องเล่าให้ท่านฟังแบบให้ตั้งแต่เริ่มต้นมาจน ไปเอาหวยนี่แหละค่ะ นะคะก็ไปญาพ่อปู่ท่านก็ โอ้ยท่านตบ ตบพื้นนะคะ ตบพื้นหมดแรงเลยพากันตกใจนะคะพอท่านบอกว่าให้มาสองทุ่ม ทำไมถึงมา เลยเกินสองทุ่มสาวดำไปถึงก็เกือบสามทุ่มมาท่านผู้ชม ไปถึงสองทุ่มครึ่งค่ะแล้วกว่าจะ ท่านทำพิธีเสร็จก็จะประมาณเกือบสามทุ่มอะค่ะ ท่านก็เลยบอกว่าต่อไป อย่าผิดนัด พ่อปู่นัดเท่าไหร่ต้องมาให้ตรงเป๊ะ พ่อปู่จะให้เป็นงวดแรก ให้ดังกระชอนไปเลย พบญาพ่อปู่พูดนะคะญาพ่อปู่อุปฮาดราชวงศ์นะคะ โอ้ยพูดแล้วขนหัวลุกค่ะท่านผู้ชม ท่านให้เลขมาแล้วนะคะ จำไว้แล้วรีบไปหาซื้อลอตเตอรี่เลยค่ะ เผื่อเป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าท่านบอกว่าท่านจะให้ ลูก ให้ให้ลูกให้หลาน ไปเรื่อยๆจนกว่าจะทำสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วเสร็จ ท่านพูดอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อก็คือท่านให้มาเจ็ดสามห้าเลขบนนะคะ สาวดำก็เนี่ยไปตลาดก็จะไป ก็จะไปหา ลอตเตอรี่ค่ะ เจ็ดสามห้า นะคะ เลขล่างท่านให้หกห้า เลขล่างให้หกห้าท่านผู้ชม นะคะอันนี้เป็นเลขของญาพ่อปู่อุปฮาดราชวงศ์ที่ท่าน ที่พระน้องไปลงทำเอาเมื่อคืนนี้ ค่ะ ขอให้แฟนคลับ ฟังแล้วถูกใจชอบใจไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนค่ะ นะคะไม่มีอะไรแน่นอนค่ะเผื่อท่านได้เป็น เจ้าของ ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะอันนี้เป็นเลขยาพ่อปู่อุปฮาดราชวงศ์ค่ะ เลขถูกแล้วเข้าแล้วก็ช่วยกันทำบุญนะคะท่านจะทำที่ไหนก็ได้ตามใจท่าน นะคะแล้วแต่ศรัทธาของเราแล้วแต่เจตนารมณ์ของเราทำที่ไหนได้บุญเหมือนกันทุกที่ ได้ตามเจตนาของเราที่มีเจตนาเราบริสุทธิ์เจตนาเราดีค่ะท่านผู้ชม พ่อปู่ญาอุปฮาดราชวงศ์ท่านบอก ให้บอกบุญให้บอกทั่วประเทศไทยเลยท่านพูดแบบนี้จ้ะสาวดำก็พูดตามที่ ญาพ่อปู่อุปฮาดราชวงศ์จำชื่อท่านไว้ให้ดีนะคะ และท่านก็บอกว่า เลข ออกเลขเข้าเลขถูกแล้วแล้วแต่ แล้วแต่ ลูกจะ จัด จะจัดอะไรให้กับ ญาพ่อปู่ท่านบอกนะคะ ว่าจะเป็น ท่านบอกว่า ให้สาวดำไปร้องเพลงไปรำ นะคะแล้วก็จะมี หัวหมูมีดอกไม้มีคือจัดมาเต็มที่เลยท่านพูดอย่างนี้นะคะแล้วจะให้มี นักร้อง คนไหนมากันแล้วแต่ลูกจะเอามานะคะขอให้ถูกเด้อยาพ่อปู่ เป็นงวดแรกขอให้ถูกให้ เขตนี้ บ้านนี้ก็คือบ้านละหารนาบ้านใกล้เคียงนี่แหละค่ะบ้านละหารนาบึงบัวทองคลองเจริญหนองดูหนองแบงหนองสะแบงทุ่งมน เขตนี้ให้ดังกระชอนเขตอำเภอแวงน้อยให้ดังกระชอนเลยเด้อยาพ่อปู่เอ้ยขอสามตัวเด้อยาพ่อปู่ จ้ะ เจ็ดสามห้า หรือออกสามห้าเจ็ดอะไรก็แล้วแต่ขอให้ออกสามตัวในเลขสามตัวนั้นแหละจ้ะยาพ่อปู่ ถ้าซื้อนั่นก็ซื้อกับหกประตูเลยนะคะ ค่ะ วัดดวงวัดใจเลยค่ะ นะคะ จะได้มาร่วมกันลำถวายยาพ่อปู่อุปฮาดราชวงศ์ค่ะท่านผู้ชม นั่งจัดนั่งล่ำ มาถวายเพิ่นให้ยิ่งใหญ่เลยเกิดเพิ่นเข่าสามตัวเลขเพิ่นเนาะ เข่าสามตัวสองตัวก็ตาม นั่งก็จัดเต็มค่ะ จัดเต็มถวายยาพ่อปู่ ค่ะ ยาพ่อปู่เขตนี้ตำบลนี้จังหวัดนี้เคารพนับถือยาพ่อปู่อุปฮาดราชวงศ์ ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะท่านผู้ชมบนยังได้ได้เมิดค่ะ ขันบ่ขันบ่ได้อีหลีสิมีผู้มาแก้บนทุกวันพุธเหรอคะ อ่านี่คือความจริงที่สาวดำพูดอย่าลืมนะคะ เลขล่างหกห้าก็อย่าลืมนั่นล่ะหกห้ากับเก้าห้ากับตัวเดียวกัน แล้วก็อย่าลืม ค่ะอย่าลืม อย่าลืมกลับทุกโตเด้อหมุนทุกโต เพิ่นให้เจ็ดสามห้าเฮาก็หมุนเอาทุกโตค่ะ ออก ภายในตัวของเพิ่นนี่แหละสองตัวก็ตามสามตัวก็ตาม มาร่วม ล่ำถวายเพิ่นน้ำกันเด้อค่ะเด้อกับย่าพ่อปู่อุปหาสราชวงศ์ค่ะ บึงบึงใหญ่บึงละหานนานะคะท่านมาดูบึงใหญ่ด้วยนะคะติดกับแม่น้ำชีค่ะท่านผู้ชม นะคะ ค่ะติดกับลำแม่น้ำชีค่ะ มาชมทิวทัศน์สวยงามค่ะที่บ้านสาวดำนะคะ ก็ขอเชิญทุกท่าน ใครถูกเลขของยาพ่อปู่อุปฮาดราชวงศ์อย่าลืมนะคะ ร่วมทำบุญที่ สถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำ กับสาวดำ ที่สร้าง สวนธรรมอยู่ในขณะนี้ ที่พระน้อง ท่านมาเพื่อที่จะช่วยให้สร้างวัดนี้ ให้เสร็จก็คือวัดนี้เป็นวัดที่เจ็ดนะคะที่ท่านสร้างมานะคะ ถ้าสร้างวัดวัดไหนเสร็จแล้วท่านก็จะไปเรื่อยๆ แล้วก็ใครที่จะร่วมทำบุญของสาวดำสาวดำก็จะแบ่ง นำไปถวาย หลวงพ่อเกษมหรือว่าหลวงพ่อนายนะคะก็คือท่านเจ้าคณะอำเภอแวงน้อยค่ะ สาวดำก็จะแบ่งไปถวาย หลวงพ่อที่วัดบ้านละหานนาตำบลละหานนาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นด้วยนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นสอง สองที่ที่สาวดำ คิดไว้ในใจค่ะ นะคะก็จะนำไปเงินไปถวายหลวงพ่อด้วยนะคะเงินจากการที่ท่านส่งมาทำบุญกับสาวดำหมายความว่าถ้าเลขเข้านะคะ งวดนี้เป็นงวดแรก งวดแรกท่านจำไว้เลยค่ะงวดแรกนะคะก็คือเจ็ดสามห้า เลขล่างหกห้านี่คือเลขของยาพ่อปู่อุปฮาดราชวงศ์ที่ท่านมาสื่อสารกับพ่อปู่ศรีสุโธ แล้วก็ ร่างพระน้องท่านไปลงธรรม ตามที่พ่อปู่ท่านมาบอกให้ไปลงทำเอาตอนสองทุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะ ชัดเจนไหมคะสาวดำพูด ที่ไปที่มาให้ชัดเจนอย่าเพิ่งบ่นอย่าเพิ่งว่าพูดเยอะ สาวดำพูดเยอะสาวดำก็พูดมีเหตุผลเพื่อที่จะให้ท่านรู้ที่ไปที่มาที่มาที่ไปของตัวเลขนะคะ คนที่จะรีบเอาแต่ตัวเลขตัวเลข ก็ต้องรู้นิสัยสาวดำนะคะเพราะสาวดำต้องพูดให้ท่านได้เข้าใจให้ละเอียด ว่าเลขตัวนี้ไปไปเอาที่ไหน ท่านสื่อสารกันยังไงอะไรยังไงนะคะขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน ขอให้ท่านมีโชคมีลาภ มี สมหวังทุกประการที่ท่านปรารถนาเทิน